สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ HELLDIVERS สอง ภารกิจในวันนี้เผาไข่แมงและปล่อย ไอ ซี บี เอ็ม ระเบิดรังแมงความยากคือ ห้า Hard นะครับ ยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้หลักนะครับ จะเป็น super weapon ปืนไฟ jump pack ลอยตัว แล้วก็ชุด light armor สีเขียวนี่เพิ่ม stim บวกสองนะครับทำให้เราเนี่ยฉีดยาเพิ่มเลือดได้มากขึ้นอีก สอง ครั้งนั่นเองคุณผู้ชม เพื่อนระเบิดคลังเก็บของนะครับ ส่วนจุดนี้มี sample อยู่เอาไว้อัปเกรดโมดูลยานนะครับ โอเคภารกิจคือการไปเผาไข่แมงก่อนนะครับ นี่หน่วยสอดแนมต้อนรับเราสู่ดาว Fenrir แล้วนะครับ ฉีดใส่มัน แบบบ้าคลั่งครับผม <laughs> ตัวละครในเกมมีความคลั่งกว่าเรานะครับ ด้านหน้ามี alert มาคุณผู้ชมฮะ นาปาล์มครับกำแพงไฟสกัดกั้นหน่อยไหมล่ะ เรามันเชื้อเพลิงเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ เออลืมบอกไปนะครับ ตอนนี้ดาว Fenrir ความยาก hard เนี่ย debuff ก็คือ Star Gem นานขึ้น ก็หมายความว่าถ้าประกาศปืนใหญ่จะมาช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราบริหารได้ดีก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกนะ มุมนี้ดีมาก เอ้าเชื้อเพลิงหมดแล้ว ข่าวร้ายเกิดขึ้นกับเราซะได้ โอ้ย นี่ผ้าผมขาดเลยว่ะเออเจอขูดหน้าเลือดออกเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไร แค่นี้ไม่ขนามือฮะ ยังพอกุ้มกลิ่มผ่านได้อยู่นะครับผม เอาล่ะ อันนี้แค่ alert นะครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร เดี๋ยวต่อไปก็คือของจริงครับ เพราะมันเป็นไข่แมงแล้ว นี่แหละเผชิญหน้ากับปัญหาขนาดใหญ่ครับ ด้านหน้ามีรังเล็กด้วย เพื่อนแท็กบอกแล้วใช่ป่ะ โอเค เดี๋ยวผมปิดรังซ้ายให้ก็ได้ครับ ประหยัดระเบิดคนละลูกนะ รังหนึ่งบึ้มไป รังสองบึ้มตามครับ ต่อไปคือตาม เอ หนึ่ง ต่อนะ โอ สาม คอย support จากข้างหลังให้นะครับ อันนี้ เอ หนึ่ง มีความกระหือรือ ก็เลยวิ่งนำมานะครับ อารมณ์แบบว่า เอ่อ พรานนำทางนะฮะ ไล่แมง <laughs> อุ้ย เราเจอไฮการ์ดครับ อวัยวะหัวหายแต่คงเดินได้นี่ ใจมันสู้มาก หัวจิ้มตายไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวมาแทนที่ใหม่ นี่ไง องครักษ์พิทักษ์รัง แต่ฝ่ายช่องแคบก็ลำบากหน่อยครับ ตายซะ อีกหนึ่งตัว ไฮการ์ดสามตัวเลยอะ อ่า ผ่านได้ครับ ทางขวาโอเค ไม่ได้มีใครออกมานะฮะ ศัตรูยังคงมาซ้ายหมดเลย เฮ้ย เพื่อลง orbital laser มานะครับ แต่ว่าสภาพอากาศในรังตอนนี้มันแย่มากนะ สปอร์มันหนามากเลย เราก็เลยเห็นการฆ่าของเลเซอร์น้อยไปหน่อยนะครับ ไฟไหม้ ว่าแล้วต้องเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะ ก็เลยเอาชุดนี้มา เพิ่ม stim มาสองครับ เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เอ เอ หนึ่ง เกือบเจอเลเซอร์ฉีดแล้วนะครับ <laughs> รีบจัดไง ฝ่าครับ ฝ่าตาม เอ หนึ่ง ไป เป็นอย่างไรบ้าง นี่คือทางเข้ารังสินะ โอ้ต้องพูดวลีจากหนังเรื่อง Starship Trooper เลยครับ I'm doing my part นะฮะ ผมทำส่วนของผมครับ ก็คือการเผาไข่นั่นเอง นี่คือหน้าตาไข่แมงครับ เผาจำนวน สามสิบเอ็ด ไข่ครับ จัดไป ศูนย์พันไปไส้แมงเอ้ย ทางฝั่งซ้ายก็มีด้วย หน้าที่ผมเอง <laughs> ฮ่าเรียบร้อยครับ Destroy X ผ่านครับผม เฮ้ย เวน จะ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  Charger มาแล้ว <laughs> ไอตัวก่อหนาครับ Help me Help ทางนี้ Charger ตามอยู่โอ้เหยียบกับดักอีก slow เกิดขึ้น Charger ตามอยู่เปล่าตามอยู่ครับนี่ แต่ เอ หนึ่ง tag ว่าพื้นที่ เอ หนึ่ง เนี่ยเจอเป็นสถานที่บางอย่างนะครับ น่าจะเป็นสปอร์หรือเปล่า เพราะเป็นตัวสร้างมลภาวะเขียวๆเนี่ยนะฮะ ก็ต้องไปปิดก่อนครับ เช็คให้แน่ใจ อ่า ใช่ครับ สปอร์ถึงว่าทำไมเขียวจะจัดนะครับ Eagle Strike Inbound ยังไม่ได้ rearm เลยครับ ถึงในเวลา ห้า วิ นานหน่อยนานหน่อย มาแล้ว หาที่กำบัง เร็วเข้า วู้ Objective Complete ครับ เราผ่านแล้วนะฮะ ให้การ์ดมา เวรกรรมเพื่อลง ห้าร้อย เข่ง <laughs> บอม บอม ห้าร้อย มา วิ่ง สถานเลย ภารกิจผ่านครับ ต่อไปก็ต้องไปพื้นที่เหนือขึ้นเหนือต่อ ปะโถเอ้ย เราเกือบถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วนะครับทว่าไอ้พวกนี้มัน alert แจ้งเตือนมาซะก่อนนะฮะ ออกมาเพื่อปกป้องไข่เอาไว้ครับ ไข่ข้างหน้า เชื้อเพลิงหมด ให้ตายสินะปาล์มแทนละกันครับ ให้กาดมาด้วย ตัวเป้งมาก มื้อเย็นสดใหม่แมงปริงย่างหน้าเซเว่น เลิร์นนิ่ง ได้แมงได้ เอ้ย คือผมว่าสะใจนะ แต่ตัวละครในเกมเนี่ย มันสะใจกว่าผมร้อยเท่าพันเท่าเลย <laughs> คือเสียงเมื่อกี้มันอะไรกันอ้า <laughs> อยากทำเสียงเมื่อกี้ได้บ้างวะสะใจจัด โอ้ Charger ครับ กับตัวเล็กจ้อยนะฮะ เพื่อนพ้อง เราเจอ Charger เข้าให้แล้วอ่ะ นี่เลยครับ เผชิญหน้ากับเปลวไฟอันร้อนแรงของเฟรมไคลเซอร์ เพื่อนยิงอะไรเข้ามาปะอ๋อ เพื่อนยิงเป็นตัว spear เข้ามาคุณผู้ชมครับ มันเจ็บหนักตายเลย ฟาดเข้ามาให้ หลบ <laughs> มันหลบ melee เรา อ่า เกซ่ามาเกซ่ามาอีกเข้ามาอีก เรื่อยๆเลยครับ ด้านหน้าเราเจอไข่นะ เออถ้าลง strike napalm คงเสียเวลากับไฟจะดับนะครับ งั้นก็ลอยแบบแมนดาลอเรียนดินจาริน ฝากหลังด้วย ฝาก <laughs> เพื่อนเจอไฟแผดเผาเสียงร้องเกี้ยวกาดมากเลย <laughs> ขอโทษเพื่อน มันลุกโชนแบบเฟรมไคเซอร์ แล้วก็เสาหลักเพลิงผสมกันนะนะ อืม นั่นแหละครับร้องไม่เลิกเลยเพื่อนเรา ด้านหน้ามีหนึ่งลังครับ ปิดลังก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ติดเหี่ยอ๋อ <laughs> ไอ้นี่ผู้ถ่วงความเจริญ ยิง ภารกิจผ่านครับ เดี๋ยวเราไป Extract แล้วก็ไปปล่อย ไอ ซี บี เอ็ม ต่อแล้วกันนะลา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 ก่อน ไอแมงกับดาวอุบาทเอ้ย เจอใหม่ภารกิจหน้าโว้ย นี่เลยโชคดีมากครับ ได้ลงตรง generator พอดีเลย เดี๋ยวเรากดให้มัน active ก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัว ไอ ซี บี เอ็ม ไม่มีพลังงานพอในการฉายแสงนะครับผม เรียบร้อย Active ผ่านครับ นี่แค่ศูนย์หนึ่งเท่านั้นนะทำการ Reactive Power Generator นะครับผม เพื่อน อะไรอะอ๋อ stop ไปครับ ต่อไปคือพื้นที่ เอ ทู ใกล้ๆสินะ อ๋อ ก็ปิดรังก่อนครับ เป็นการทำ side quest ด้วย คือเอาจริงเนี่ย พอมาอยู่ในรูปแบบของการทำวิดีโอ content เนี่ย side quest คือไม่ค่อยจำเป็นหรอก เรา main quest อย่างเดียวเลย side quest เดี๋ยวทำเอาหลังไมค์ก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเพื่อนอยากทำก็อยากทำตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับ ตามใจเพื่อนนะ โอ้โห แน่นๆคือถ้าเป็น Challenge Mission เนี่ย ไอ้พวกนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้มีเกราะเติมนะครับ พอเป็น Hard Version ปุ๊บมันจะมีเกราะเติมที่แผ่นหลังมันเลย อัปเกรดเริ่มมีความเติบโตขึ้นแล้วสินะ โอ้ย เจอขูดขูดกระสุนหมด อื้อหือเดี๋ยวจะเผลอไม่ได้ครับ พวกนี้มันชอบจะตะกุยตะกายเสื้อเกราะเราให้มันเป็นรูพรุนนะครับผม โหในจังหวะนี้ถ้าใครมี ห้าร้อย เนี่ย เหมาะสมเหลือเกินในการปิดรังแบบทันท่วงทีนะครับ เอ สอง แจ้งว่าไม่มีในตอนนี้ แต่ถ้าว่า โอ สาม มีนะครับ อาร์ สี่ ไม่มีเพราะว่าเป็นเวลน้อยอยู่นะ เขามาจอยกลางคันครับ อ่านะ ขอดูหน่อยซิว่าข้างในมีอะไรรออยู่บ้างโอ้โหไอไททันสองตัวครับ มันอยู่ใกล้กันเหมือนทำท่าปฏิสัมพันธ์เพื่อสร้างปฏิสนธิไข่อยู่สินะ ขอขัดจังหวะอารมณ์ฟินหน่อยละกัน นาปาล์มไฟแผดเผาครับ เพื่อนลงอะไรอ่ะ เพื่อนลงห้าร้อยด้วย ดีเลย <laughs> เวลาความสุขแกหมดไปแล้ว เป็นภาพที่สวยงามมาก หนึ่งตัวไม่ตายครับ หนึ่งตัวตายเต็มๆนะ มันมาแล้วเพื่อน ยิงไป เอื้อโดนเพื่อนฆ่า พร้อมตายกับไททัน Go to รับรหัสปล่อย ไอ ซี บี เอ็ม โอ้โห ผมนี่เพื่อนเอเลนเยเกอร์เลยครับ ผู้ครอบครองพลังไททันมือหือมานะฮะ alert ครับ alert alert ในรังด้วยครับ นี่ไงคุณผู้ชม โอ้โห เวยเอ้ย มันสามตัวเลยครับ แต่เรามีความฉวัดเฉวียนกว่า ก็เลยพลิ้วหลบมาได้ นั่นครับ แน่นจัดๆเลย จุ้ย โดนเล็กน้อย แค่บาดแผลสะกิด หมด เชื้อเพลิงหมด <laughs> ระเบิดไม่มีแล้วเพื่อน ผมเหลือแค่หนึ่งลูกนะครับ สไตล์หมดไปแล้ว rearm อยู่ด้วย โอเค พื้นที่ผ่าน ว้าว แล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 สามจุด โอ้อิ่มเลยครับงานนี้ เอาไปอัปเกรดมาดูยานนะครับ alert อีกครั้งหนึ่ง แต่มันคับแคบเลยต้องถูกเผาไหม้นะ <laughs> เนี่ยตัวละครจะบอกว่า for super earth นะครับ แต่เจอขัดขวางซะก่อนเลยเป็น super <laughs> อย่างนี้ก็ได้เนี่ย อ๋อเจอพิษปิดปากมานะครับ เอ่อ rearm เสร็จสมบูรณ์ครับ ผมจะลง supply เพิ่มหน่อยเพราะไม่มีของแล้วครับ supply มา เพื่อนลงอะไรเนี่ย เพื่อน strike ลงไปในพื้นที่คุณผู้ชมครับ จาก เอ สอง บุมบัมพลิกว่าเราตัวระเบิดแตกเลยครับ supply supply ใน สอง วิ ก็ต้องมีหนึ่งคนเข้าไปเอาโค้ดนะปล่อย ผมขอแค่กล่องเดียวก็พอนะครับสำหรับ supply กลับมาเต็มสี่ mag หนึ่งครั้งนะ Objective Complete ครับ เราได้โค้ดมาแล้วต่อไปก็คือการไปปล่อย ไอ ซี บี เอ็ม หรือไม่ก็แวะไปที่ระเบิดศูนย์วิจัยก่อนนะครับ เอ่อ Helldiver ท่านอื่นต้องการที่จะได้ เอ็กซ์ พี กับเงินเพิ่ม เลยต้องมาทำลายศูนย์วิจัยก่อนนะครับ แต่ใจผมเนี่ยปรารถนาที่จะไป main quest แล้วนะครับ เพื่อนต้องการ side quest ก็ตามเพื่อนก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ <laughs> โซโล่ไม่ได้เกมนี้ ตายเปล่านะฮะ มาครับ Hellbomb ผมเปิดเองเลย นี่นะ switch on ครับ Everyone clear วิ่ง ออกจากพื้นที่นี้โดยด่วน run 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 <laughs> O ออกมา A ออกมาแต่ R ไม่ออก R วิ่งเข้า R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  ตาย รหัสปล่อย ไอ ซี บี เอ็ม ก็คือ หก หนึ่ง ครับ เก้า เจ็ด และก็ หก เสร็จสมบูรณ์ต่อไปคือทำการปลดล็อกแบบ manual silo ล็อกอยู่ครับ ต้องปลดล็อกดูก่อนนะ นี่ครับ หนึ่งจุด ครบ สี่ Active จาก Thermal อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำการเปิดนะ เพื่อนกดให้แล้วครับ ต่อไปจะมีหัวรบขนาดใหญ่เนี่ยงอกขึ้นมาจากพื้นดินคุณผู้ชม ต้องคอยจับตาดูไว้ครับ เพราะมันเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับ มาแล้วฮะ ค่อยๆงอกขึ้นมา งอก ไอ ซี บี เอ็ม เข้าตำแหน่งปล่อยนะครับ ต่อไปคือระบุพิกัดเพื่อปล่อยนะฮะ โอ สาม กดอยู่ เสร็จสมบูรณ์ครับ รอสักครู่จะใส่เป้าหมายแล้วฮะ <laughs> ระเบิดไอ้ดาวแมงโสโครกนี่กันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ลาก่อนนะ อันนี้คือลาก่อนของจริงเลยครับ <laughs> ได้ระเบิดแน่ๆสะใจกว่าไมเคิลเบย์ก็งานนี้หรอกมุ้ย ไอ ซี บี เอ็ม Launching Mission Complete ครับ โอ้ย ถามว่าไปลงตรงไหนใช่ไหม อันนี้เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องคอยจับตาดูตรงเขม่าวควันเข้าไว้ นั่นไง ควันไปนู่นทางฝั่ง South West นะฮะ South West โอ้โห <laughs> ให้มันได้แบบนี้สิ แต่นี่คือพื้นหลังเลยครับ ความจริงตรงหน้าเนี่ยมันโหดร้ายกว่าตรงที่ว่าต้องสู้กับไอ้แมงตรงนี้แหละ แล้วมันก็ alert ด้วย คงจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อ ไอ ซี บี เอ็ม ที่ยิงไปเมื่อครู่นี้แหละมั้งครับ ก็เลยผุดขึ้นมาจากดินนะฮะ หาที่อยู่ใหม่ครับ แต่เจอไฟเพลินซะก่อน <laughs> ตายไส้แมง ตายแด่ประชาธิปไตย นี่ไง เปลวไฟแห่ง democracy อ้าโอ้ยโอ้ย เออแต่ควันในการเรียกเพื่อนพ้องของฝ่ายศัตรูเองก็ไม่ได้มีแล้วนะครับจางหายไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่ตัวตกหล่นนะฮะ น่าจะไม่ใช่เป้าหมายคณามือมากสำหรับเพื่อนพ้องเรานะครับ เออถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีรังอีกนะครับเป็นรังเล็กแล้วก็รังใหญ่เราไปปิดรังใหญ่ก่อนไหมทางขวามือเรานี่เองหรือว่าเล็กดีเล็กคือข้างหน้านี่ไงหน้าเจอดัก <laughs> เลี้ยวรังใหญ่ก่อนแล้วกัน นี่ครับพื้นที่คือใหญ่มากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนครับมุมนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนักนะพื้นที่ เอฟ หนึ่ง mark ไว้แล้วฮะบอกเพื่อนพ้องไป Let's go โอ ทรี พันส้มประมาณสามจุดหรือสี่ สี่จุดครับมีตัวเล็กไม่ตามตัวใหญ่ในรังนะครับยืนเฝ้าอยู่ยีฟันเจอเรียวแคนนอนของเพื่อนสาดใส่หลังกระบาลไปฮะไม่ตาย strike ตามหน่อย อ๋อแต่เพื่อนเอา spear ยิงจบงานได้ครับ <laughs> สวยเลย แจ๋ว ระเบิดต้องการระเบิดทางนี้ปิดรังครับหนึ่งจุด สองจุดใสๆครับงานนี้ไม่ยากจนเกินไปข้างหลัง strike เพื่อนลงด้วยแจ๋วนี่คือวิถีเราสุดท้ายปล่อยผมเองครับผมขอปาระเบิดหน่อย Fire the hole สี่ จืบ Area Secure Heavy Bug Net ครับจะเรากำจัดทิ้งหมดเลยเหลือเพียงแค่พวกลูกสมุนของมันนะฮะ ฮ่าคือในภารกิจแรกอ่ะเรามีกันน้อยครับมีสามคนก็เลยดูหนักหน่วงไปหน่อยแต่พอภารกิจนี้เรามีสี่ปั๊บอ่ะทุกอย่างก็เลยดูเป็นนุ่มนิ่มนะครับ <laughs> ใช่ไหมโอ้ไอตัวขูดหลังนี่ผมแพ้ทางตัวขูดหลังว่ะ ระวังนะเพื่อน เอ สอง เข้าไปตำแหน่งจุดต่อไปครับ เพื่อไปปิดหลังเล็กใช่ไหมงั้นเราก็ต้องสกัดกั้นตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันตามเราไปยังจุดรับตัวนั่นเองเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ยสร้างปัญหาระยะยาวแน่นอนนะครับ ฉีดมา ทะเลเพลิงเว้ย ฝ่ามาเลย นั่นครับนึกว่า Charger ตกใจหมดนะน้าเปล่ามา กำแพงไฟแผดเผาต่อ จะฝ่าต่อไหมล่ะ ยังครับ ยังไม่รามือนะ และประเด็นก็คือที่แคบด้วยไง ยิ่งแคบยิ่งร้อนแรง สิบห้าศพกับแมงปิ้งครับไม่รอช้าทุกอย่างคงจะ secure แล้วล่ะฮะงั้นก็เป็น extract ดีกว่า รอรับตัวได้ครับงานนี้สบายแล้วขวาและขึ้นขึ้นสองนาทีครับ shuttle จะมารับตัวเรานะฮะโอ้โหข้างหลังนี่เพื่อนพาเพื่อนมากันอื้อเลย <laughs> เพื่อนตัวเขียวนะฮะ strike ยังพื้นที่ใกล้เคียงระวังด้วยพวก หลบเร็ว โอ้ยังโอเคผมยังโอเคอยู่แต่ที่ไม่โอเคก็คือเอ่อ alert อีกแล้วอ่ะ alert ใกล้มากเลยฮะ อะไรอะ อย่าบอกนะว่า ห้าร้อยนี่ไง โอ้โหอันตรายมากลงระยะใกล้แบบนี้นะหลุดมือหรือเปล่าวะ เอ๊ะ ยังครับยังไม่จบหรอกนะครับนี่แค่เป็นหน่วยที่แบบว่านำล่องมานะฮะ ยิงข้างหลังเนี่ยตามมาอยู่ครับขึ้นมาอื้อเลยโอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ผมว่านะนี่แหละจุดเหมาะมาก กำลังจะเท่อยู่แล้วเชียวอ้อหันมาปล่อยเคมีใส่ซะได้ แต่ตัวติดไฟก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงรู้สึกเป็น Ghost Rider มาก มาได้ครับสามสิบวินะพื้นที่ภารกิจจะถูกเคลียร์นะครับ ว้าว เดือดจัดๆเลยเว้ยทุกอย่างโอเคทุกคนปลอดภัยลาก่อนดาวแมงครับลาก่อนดาวอุบาทนะฮะกลับสู่ยานได้ ยู เอส เอส Paragon Welcome back โคตรเท่เลยว่ะฉากนี้ครับก็เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการต่อสู้กับแมงในวันนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับชอบในการเผาแมงหรือเปล่านะ <laughs> ทั้งนาปาล์มปืนไฟอะไรนี่ประเคนให้เต็มที่เลยนะครับก็ได้ชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวสงครามครั้งต่อไปกับหุ่นยนต์แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่สงครามคราวหน้านะครับผม